ถ้าการหายไปของฉันมันดีสำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดี ก็จะไม่รบกวนใจที่ยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ถ้าการหายไปของฉันมันดีแล้วสำหรับเธอ ถ้าการที่ไม่ได้เจอแล้วทำให้เธอรู้สึกดี ก็จะไม่รบกวนใจที่ยอมหายไปแต่โดยดี ถ้าเธอต้องการแบบนี้ ฉันก็ยินดีที่จะทำ